นี่ทำอะไรวะ ก็ยินดี ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mrbest นะครับ ผม ก็วันนี้เป็นวันนี้ที่อยากจะลงคลิป Youtube หายหายไปนาน หายไปนานมาก ก็เลย ก็เลยช่อง ก็เลยช่วงนี้ผมจะติดเรียนหน่อย บางทีบางทีนะครับ บางทีก็มีกิจกรรมด้วยทำคลิป บางทีก็มีกิจกรรมด้วยติดคลิปด้วยนู่นนี่นั่น งานงานต่างๆที่โรงเรียนก็ผม ก็เลยมาลง คลิปในวันนี้ก็น้องมีคำถามว่า เฮ้ยเฮ้ยพี่เบสมาทำคลิปใน ที่พี่ลง ทำไมไม่ลงคลิปใน TikTok ล่ะครับพี่น้องอยากจะดูคลิปรีวิวโรงเรียนหน่อยนะฮะ แต่ผมก็บอกคำตอบก็คือว่า ไม่ กันแต่ปีนี้ผมอยากจะลงคลิป Youtube บ้าง แต่ประสบการณ์การครั้งแรกนะครับ ที่ผมอยากจะลงก็คือ ครั้งแรกที่ผมได้จะ แต่มาทำมาก่อน เลยผมอยากจะลงคลิปเปิดช่องไว้ก่อนสักพักหนึ่ง ก็คลิปนี้ผมอยากจะทำคลิป ยาวคลิปนี้คลิปสั้นนะครับ แต่ทีนี้ ผมจะลง ลงทั้งนี้แค่คอนคอนเทนต์ล้วนๆนะครับ ก็ผมอยากจะมีเพราะ มี จะอยากให้มีประสบการณ์บ้างแต่ช่วงนี้เป็นคลิป หน่อย หน่อยนะครับ ถ้าอยาก ลิงก์โซเชียลเดี๋ยว ก็ น้องอยากจะถามว่าพี่พี่ไม่ไปลงคลิปในโรงเรียนเหรอ คำตอบก็คือว่า
ผมอยากจะลง
ว่าทำไมไม่ลงเหรอ ผมก็ตอบว่าเออแบบ สร้างสรรค์คอนเทนต์ เล็กๆน้อยๆ ก็จากที่คิดแบบนี้นะครับ ในถึงมาแล้วนะครับผมจะ บอกลิ้งค์โซเชียลนะครับ เพจ Mrbest เพจ Mrbest Ig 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 อยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่อยากกดติดตามก็ follow ผมด้วยนะครับ ทวิต ทวิตก็อยู่ตรงนี้นะทวิต เป็น BiliBili ตรงนี้นะครับ ใครที่อยากมันเกี่ยวกับการพากย์เสียงการ์ตูน แบบ ว่างๆก็ไม่ไม่ได้พากย์เสียง พ่อผมก็อยากจะทำเดือนหน้า เข้าใจบล็อก ก็เริ่มหนึ่งกันยานะครับ และ TikTok ช่องหลักช่องผมก็คือ Mrbest นะครับ ช่องแท้มันเหมือน ช่องหลัก Mrbest นะครับ อย่าพูดเกี่ยวกับเรื่องพูดกูนะครับ ต่อไปช่องสั้นหรือช่องรอง Mrbest Mrbest Youtube and Gaming นะครับมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องคลิปสั้นๆเกี่ยวกับเกมใน Youtube ทำคลิปต่างๆเออผมอยาก จะลงคลิปสั้นแบบ ประมาณ วันอะไรวะ Mrbest สอง สองพันเก้า แฮชแท็ก สี่สาม สี่สามห้าห้านะครับ และก็ Capcut Mrbest สองพันเก้าที่อยากใครอยากก็ใครอยากตัดต่อเกี่ยวกับ กระตุกติดต่อผมได้เลยนะครับ เพราะเพราะเวลาค่อนข้างจะมี มีไม่ยากเวลาค่อนข้างจะมี ไม่มีอะไร ก็ในคลิปนี้ก็ก็จบเพียงแค่เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ตามนั้นคือจบ